ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับของประจำเดือนเรานะครับที่พวกเรานั้นมา รวมพลอยู่ที่นี่เพื่อเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับให้พวกเราทุกคนผู้สูงอายุทุกคนได้ร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่ทางพนักงาน ของเทศบาลเรานะครับช่วยกันคิดแล้วก็ทุกคนเลยก็ช่วยกันคิดช่วยกันชี้แนะนะครับว่าแต่ละเดือนนั้นเราจะมีกิจกรรมอะไรทำอะไรให้พวกเรานั้นมีความสนุกสนาน แล้วก็ให้เป็นมีความรู้สึกที่ดีเดือนหนึ่งครั้งที่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าการที่เราอยู่แต่บ้านนะครับไม่ได้พบปะกันอะไรกันหนึ่งเดือนเราก็มาพบปะกันที่นี่ก็ถือว่าเราเป็นสิ่งที่ผมเองนะครับทางฝ่ายบริหารแล้วก็ทางสมาชิกพนักงานทุกท่านทุกคนของเทศบาลก็รู้สึกดีใจและเต็มใจนะครับที่จะช่วยกันพัฒนา โรงเรียนผู้สูงอายุให้เดินไปข้างหน้า
วางสาย คนโสดจะได้โทรมา ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้อง
ปลุกสมองปลุกสมอง
ใจต้อง
ยิ้มแล้ว
เขา
ความรักแล้ว
ตอบรับขอโทษที
ใจจิ้งจก ตูจิ้งจก จิ้งจก จิ้งมือจิ้งจก จิ้งจิ้งจกอะไรจิ้งจิ้งจก จิ้งจิ้งจกอะไรจิ้งจิ้งจก
จะรีบวางสาย
พี่รถ
โอ้โห ขอบคุณมากพี่อ้อ
ไปเลยรู้ตรงนี้ช่วยพี่นะพี่อยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอขอบายบ ขออภัย เข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอ